ไปที่แถบเครื่องมือและเปิดหน้าต่าง Render Setup เลือก Art Renderer ไปที่แถบเครื่องมือและเปิดหน้าต่าง Materials เปิด Open Materials Library นำเข้า Material Library ที่ต้องการ คลิก Open จากนั้นนำไปใส่สีในพื้นที่ที่ต้องการได้เลย